อตตอพอแต่วันนี้มีไผ่มาใจจ้ะคุณแฮร์รี่พอตเตอร์มาก่อนนะโอ้กูก็นึกว่ารับฝันหันเป็นไดมาไดอีบหันหน้าหันตาก็นึกว่าหายไปมีลูกมีผัวเหียดักปิ้งอิงวอยว่ะเปิ่นตึงเล่ากันทึดๆแล้วว่าแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นไม่เลี้ยงเอี้ยงคำไปเหียละก้าอี
โอ้บ้านนี่ก็ว่าแต่ว่าว่าก็บ่เป็นจะได้แต่อยู่ดีมีสุขดีเจ้า
วันนี้มาเนี่ยอย่างก็จะมาให้สอนคาถาอีกะ
กะเออวางนี่มันใจบดีอีน่าใจสั่นวิดวิดวิดนะ
เออได้กะแล้วเตรียมข้าวตอกดอกไม้มาแล้วยังเอาดอกเกตหวาน่ะเนอะแล้วใส่ขันตั้งเหียเสาเก้าบาทเนอะเอายองหิมหิมกันฮันบอกก่อนนะว่าคาถาที่จะสอนเนี่ยบ่ใจง่ายๆนะต้องเป็นคนที่มีสายผีอยู่ในร่างกายเท่านั้นชื่อว่าคาถาผีปุญญาคาถานี่จะช่วยปกปักรักษาเฮาเวลาเฮาแข้งหักขาหานหยังอยากลองท่องคาถาเหรอเอวังเอวังโหนโต
มาได้ครับอาจารย์จะไขหัว
ก็กระต่ายจังตัวอีคาถานี่นะปอนต้องกึดไออย่างที่มันมีความสุขและคิงกึดเติงหาอย่าง
เกิดอันอย่างบ่ออกสักอย่างอาจารย์ในหัวมีกระภาพสมัยซ่อมขับรถเขียงเตียแรกเปิ่นบอกให้เบรกเบรกกูบิดติ๊กติ๊กบ่เมียปุ่งเข้ากระหัวไม่บงรถไปตังคนไปตังก็หัวพ่อโมหูน้อยกะไขหัวติ๊กติ๊กนี่ไงนะเจ้าอาจารย์
ขังให้ได้บะคิงเนี่ยเอาเอาเลย
เซลอยู่นะเปิดออกมาเป็นแมวโค้งมาได้นะคะกูไขหัวนะคะ
ตาย
อ๋อบ่ผีปกลงหาไปจะกลัวคิงเอวังเอวังโหนโตเอวังเอวังโหนโต เอวังเอวังโหนโต
กุศลธรรมะอกุศลธรรมเออก็จะฟื้นมาเนี่ยอย่างบะเฮหลีกูปตีถุงหัวคุณเก้าแล้วเนี่ยอ่ะกินบะขามก้อมกันจะได้สวงเอาไม่ใจตั้งๆเอาเลย
เอวังเอวังโหนโต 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 เฮ้ย กระแตก
บุ้ม
เฮ้ยสู้กันสู้กันมาผีปกลง
ฮ่าฮ่าบะเฮลีกูไข่หัวติ๊กติ๊ก